ณช่วงเวลา ที่ Zipmex จะมานะครับผม Zipmex Card ใน Coming Soon ที่จะมาถึงนะครับผมหลายคนบอกว่าให้ Zipmex จะมาเมื่อไหร่นะครับผม Zipmex จะมาไหมนะครับผม Zipmex จะมีการ์ดวีซ่าหรือเปล่านะครับผมซึ่งคุณสามารถเข้าไปดูได้เพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของ Zipmex Thailand นะครับผมจริงๆแล้ว Zipmex Thailand ก็อาจจะไม่มีขึ้นมาให้เราดูด้วยนะครับผมประเด็นตรงส่วนนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นวีซ่าขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมคิดว่า Zipmex ที่จะขึ้นมานะครับผมจะเป็น Zipmex ที่เป็น Zipmex ของ Global มากกว่านะครับผม หรือไม่ก็เป็น Zipmex Asia นะครับผมซึ่ง คิดว่าน่าจะเป็น Zipmex ตรงเอเชียมากกว่าที่จะมีตรงส่วนของ Zipmex Card อย่างที่ผมบอกไว้นะครับผมในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไป Editor Metal Card ได้นะครับผมเป็น Waitlist ได้นะก็คือคุณไปรอได้นะครับผมในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับผมของตัว Waitlist นะครับผมก็คือกด Join Waitlist ธรรมดาทั่วไปนะครับผมแล้วก็ใส่ full name ของคุณเข้าไปใจ ลิ้นพันกันอีกละโกใส่อีเมลของคุณเข้าไปนะครับผมแล้วก็ใส่ agree เข้าไปนะครับผมแค่นี้เองครับผมง่ายๆ ปั๊บเรียบร้อยฮะกด subscribe now นะครับผมเสร็จแล้วเรียบร้อยแค่นี้ ใช่ครับรายละเอียดของ Zipmex นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเพราะว่าเขาพยายามถอยห่างนะครับผมของประเทศเรานะครับผมให้มากที่สุด เป็นเรื่องธรรมดานะ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น double benefits ที่เกิดขึ้นนะครับผมคือ Zip Up ที่เกิดขึ้น Power by Visa นั่นก็หมายความว่าสามารถที่จะใช้ใน ตู้ ATM ได้ แต่อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องมาดูกันเพราะว่า flexible payment เนี่ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยต้องดูว่ามันจะเป็นยังไงใน coming soon นะครับในอนาคตนะครับ Crypto Reward ที่เกิดขึ้นก็คือได้ reward จากการใช้งานนะครับ 4% นะครับผม earn up SM ZMT นะครับเหรียญ ZMT แล้วก็ ในทิศทางของคริปโตนะที่เกิดขึ้นนะครับผมก็มีการ เพิ่มได้รับเพิ่มนะครับจากทุก transaction นะครับผมการแลกเปลี่ยนนะ purchase power by crypto นะครับสามารถซื้อได้ผ่านคริปโตนะครับผมแล้วก็แน่นอนที่สุดว่ามันสามารถเพิ่มเติมความสามารถของตัว Zipmex เข้าไปได้นะครับผม ในส่วนของ Zipmex Card เนี่ยณปัจจุบันที่สามารถใช้ได้นะครับผมก็มี Bitcoin Ethereum Zipmex Token นะครับผม เท่านี้นะครับผมในอนาคตอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับแต่ปัจจุบันมีแค่เท่านี้นะ อะไรที่เราควรจะต้องมองนะครับผมก็คือส่วนแอปพลิเคชันนะครับผมอย่าลืมนะครับตรงส่วนแอปพลิเคชันเพราะว่าถ้าเกิดต้องใช้บัตรจริงๆเนี่ยอาจจะต้องใช้แอปพลิเคชันในการใช้งานเพิ่มเติมด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองลงได้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับผมในส่วนของ Zipmex เกิดขึ้นมานะครับผมเพราะว่า ลิงก์ชวนมันไม่ได้ผมไม่ได้มีลิงก์ชวนโดยพิเศษนะครับผมก็ สำหรับใครที่ ลองเข้ามาได้นะครับผมก็ลองดูได้นะ ปัจจุบัน Zipmex Card ใช้งานได้สิงคโปร์ Resident Only เท่านั้นหืม <laughs> ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องรับรู้ไว้นะครับผมว่าตอนนี้ยังเป็น สิงคโปร์ only เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะในช่วงเวลาแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะเข้าไทยแหละแต่คิดว่าน่าใช้เวลานานมากๆนะครับผมหรืออาจจะยังไม่สามารถเข้าได้แต่เป็นเรื่องดีนะผมที่เรามาบอกเล่ากันนะครับผมสู่กันฟังนะอันนี้ผมไม่ได้อ่านฮะโอเคไม่เป็นไรค่อยว่ากันนะครับผมมันไม่ได้เขียนไว้อ๋อมีเขียนไว้ด้วยเหรอ แม่งไม่ได้อ่านอีก ก็เป็นเรื่องดีครับผมในส่วนข้างล่างที่เขาเขียนไว้นะครับผมณตอนนี้นะครับผมโอเคสำหรับใครที่อยากไปรีวิวก็ไปรีวิวกันก่อนนะไม่มีปัญหาหรอกใส่ไปก่อนถึงเราไม่ใช่สิงคโปร์แล้วก็เอามาก่อนเผื่อๆไว้ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ